รถอีแต๋นซิ่งโฟร์วีลราคาไม่ถึงหลักแสนมีจริงไหม มีจริงนะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ ว่าสเปคที่จะได้เป็นยังไงกันบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ อีแต๋นซิ่งอู่สุริยันยานยนต์อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมรถอีแต๋นซิ่งที่ลูกค้าได้ทำการสั่งจองเข้ามาค่ะ คันนี้นะคะก็ได้ถูกสั่งจองจากลูกค้าทางตำบลบ้านโคกอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำภูนะคะ ลูกค้าก็สั่งเป็นรถอีแต๋นซิ่งโฟร์วิลครึ่งท่อนนะคะ สเปคที่ลูกค้าสั่งนะคะเป็นโฟร์วิลแล้วก็มีระบบไฟครบ สตาร์ทแบบสวิตช์กุญแจนะคะ ได้แบตเตอรี่ลูกใหม่ด้วยนะคะ ด้านหน้าแล้วก็เก็บรายละเอียดให้ลูกค้าแบบนี้นะคะ มีเบาะให้ด้วยนะคะแถมปลอกพวงมาลัยแล้วก็พวงกุญแจให้ลูกค้าด้วยนะคะ ส่วนเครื่องลูกค้าก็สั่งเป็น แซด ที หนึ่งห้าห้า นะคะ เป็นเครื่องของลูกค้าเองนะคะ เอามาทางอู่ติดตั้งให้ฟรีค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ ลูกค้าก็จะไปติดตั้งเป็นกระบะไม้นะคะ ทางอู่เราก็เลยทำเหล็กฉากเพื่อให้ลูกค้าได้ไปตีกับไม้ยึดกับไม้ได้นะคะ ส่วนยางนะคะก็เป็นยางขอบ สิบห้า ทั้ง สี่ เส้นเลยนะคะ เป็นยางใหม่ให้ลูกค้าใหม่ทั้ง สี่ เส้นเลย เป็นยางลายก้างปลานะคะ และเราก็ได้จะส่งให้กับลูกค้านะคะ ลูกค้าก็สั่งเป็น สอง คันนะคะ คันนี้ก็เป็นคันแรกนะคะ ที่จะมาจะส่งให้ลูกค้านะคะ ตอนนี้ก็กำลังให้ลูกค้าเช็คความเรียบร้อยของรถนะคะ แล้วก็ได้ไปทดลองขับกันค่ะ ส่วนคันที่สองนะคะก็ได้จะส่งในวันถัดมาอีกเหมือนกันนะคะ ก็ไปส่งที่เดิมเลยนะคะ เป็นรถอีแต๋นซิ่งโฟร์วิลเหมือนกันค่ะ รุ่นนี้นะคะทางอู่ก็ทำในราคานะคะ เฉพาะโครงอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจรถอีแต๋นซิ่งโฟร์วิลราคาเบาๆนะคะ สามารถไปต่อเติมด้านหลังเองได้นะคะ ก็สามารถสั่งจองหรือโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง เก้า เก้า หนึ่ง หก สี่ สี่ ศูนย์ ได้เลยนะคะ ทางอู่เราก็เปิดทำการทุกวันนะคะ สามารถจับ จี พี เอส มาที่อู่สุริยันยานยนต์สองได้ค่ะ และนี่นะคะก็เป็นคันที่สองนะคะที่เราได้มาส่งให้กับลูกค้านะคะ เป็นสเปคเดียวกันกันเลยค่ะ มีแบตเตอรี่ลูกไม้ ระบบไฟครบ สตาร์ทแบบสวิตช์กุญแจนะคะ ระบบเกียร์เหมือนกันกับรถกระบะเลยนะคะ ส่วนหลังคาก็เป็นหลังคาผ้าใบนะคะ เครื่องก็เป็นเครื่อง แซด ที หนึ่งห้าห้า เหมือนกันค่ะ เป็นรถแฝดก็ว่าได้เลยนะคะ รถสองคันนี้ก็ขอขอบคุณลูกค้านะคะ ทางตำบลบ้านโคก อำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำภูมากๆนะคะ ที่อุดหนุนและไว้ใจเลือกใช้รถของทางอู่สุริยันยานยนต์ของเราค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ